ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล ยิ้มค่อยๆ ตอนฉันยิ้มค่อยๆ ต่อไป เธอจะรู้สึกอย่างฉันไหมนะ ก็ไม่รู้มีใจไหมอะ รู้แต่ชอบเธอ ที่ยิ้มมา สุขใจแล้วมันชาดีดาดารักเธอชาดีดาดาดา หมดหัวใจ
ซินดี้ Calala เธอคนเนี้ยเหรอ เป็นคนขี้วีน เอาแต่ใจไม่มีเหตุผล เรื่องมากไร้สาระแถมรุงรัง เธอเป็นเจ้าแม่คาสโนวีประจำกลุ่มเลยค่ะ แต่อย่าถามเรื่องเรียนชุนะ เธอไม่เคยเข้าเรียนค่ะ แต่นิชราเธอคนเนี้ยเหรอ พูดทีต้องขอ replay หลายรอบหน่อยอะค่ะ เพราะเธอเป็นคนพูดเร็วมากค่ะ เธอเป็นนักกิจกรรมของโรงเรียนช้าเลย งานไหนไม่มีเจอคนเนี้ยเป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เหรอ เธอคนเนี้ยวางตลอดค่ะ ตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ พลอย Calala เธอคนเนี้ยเหรอ เป็นเจ้าแม่โรคไซเบอร์ค่ะ เธออะเป็นคนมีโรคส่วนตัวสูง วันๆนะไม่ทำอะไรหรอกค่ะนั่งกดแต่บีบีไอจอสี่เหลี่ยมของเธอนั่นแหละค่ะ ผู้ชายอ่ะอย่าคิดจะมาเข้าใกล้ฉันนะ อันตรายเขาบอกเพราะเธออะแฟนหวงมาก พิมมี่ Calala เธอคนนี้เหรอ เป็นสาวฮอตประจำกลุ่ม หน้าตาเธอก็บ่งบอกอยู่แล้วอันนะ ใครอย่ามาคิดทำเธอโกรธเชียวนะ เพราะเธอพูดทีอะเจ็บ อย่าคิดจะมาจีบเธอเลย เพราะเธออะมีแฟนแล้ว ฮ่าฮ่าอิอิ นาตี้คาร่า เธอคนนี้น่ะเหรอ มีความโดดเด่นเหนือใคร เพราะเธอคือสาวประเภทสองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างนะคะ ตุ๊ดนั่นเองนะคะ เรื่องกินน่ะเหรอ ไม่ต้องถามถึงนะคะ เพราะเธอกินได้ทุกงานทุกเวลา งานไหนไม่มีเธอนะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ มะปางคาร่า เธอคนเนี้ยเหรอ ชอบทำตัวจริงจังเกิน เธอน่ะชอบกวนประสาทชาวบ้านที่สุด สเปคเธอเหรอ ชอบผู้ชายแปลกๆ แบบว่าแปลกเหมือนเธออะนะ ไม่รู้ทำไม เธอคนเนี้ยชอบกินแห้วบ่อยๆ กะจะชิงแชมป์ประเทศไทยเลยหรือไง ว่าแล้วก็อดสงสารเธอไม่ได้ ใครที่โสดๆอยู่นะ ช่วยมาดามใจกันหน่อยแล้ว จ้าจ๋าคาร่า เธอคนนี้น่ะเหรอ เป็นเจ้าแม่ Google ไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อยากรู้อะไรถามเธอได้ จะจ๋ารู้ไหม รู้ เธอน่ะตอบได้หมดแหละ ส่วนเรื่องโสดไม่โสดอะสกิดถามเธอเองละกัน หะทายพัดคาร่า เธอคนนี้เหรอ ขี้งก อุ๊ย ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าเก็บตังเก่งต่างหากอะค่ะ เธอคนเนี้ยชอบเล่นกอล์ฟ กอล์ฟไหนอะเหรอ ไม่รู้นะ เคลียร์กันเองนะจ๊ะหลังไมค์จ้า โบวี่ Calala เธอคนนี้น่ะเหรอ เป็นสาวมั่นประจำกลุ่ม เธออะมีลักษณะโดดเด่นเหนือใคร ผู้ชายน่ะอย่าคิดเข้ามาใกล้เธอเลยนะ เพราะเธออะเป็นดี้ไม่ชอบผู้ชาย เบลลี่คาร่า เธอคนนี้เหรอ เป็นคนใจกว้าง รักเพื่อน เธอมีข้อเสียอยู่อย่างนึง เธอปากจัด สถานะเธอตอนนี้เหรอ โสด เธอต้องการใครสักคนมาอยู่เคียงข้างกาย แต่ก็ไม่เห็นเข้ามาสักที ฮ่า ช่วยส่งเคราะห์มาหน่อยเถอะค่ะ สงสารมัน
เธอไปไม่รับตั้งกี่ missed call ชอบปล่อยให้รอ สนุกหรือไง
ก็ใครอะนะที่เคยรับส่งก็แบบว่างงแฟนเราหายไป
เจ้าของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นว่าจะสำคัญ
โสดหรือว่าไม่โสด
ไม่ต่างกัน อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก อยากได้คน take care
อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล
ถ้าเธอว่าแฟร์ว่าไง รูปคู่กับฉันไม่ยอมอัพโหลด status โสดอะไม่ว่ากัน
ถ้าใครมาไลค์ประมาณว่าหยอดฉันเพลอ love ตอบได้ไหมให้กัน
เจ้าของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นว่าจะสำคัญ
โสดหรือว่าไม่โสด
ไม่ต่างกัน อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก อยากได้คน take care
อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล
ถ้าเธอว่าแฟร์
ว่าไงเยอะนะเนี่ยน่านะเนี่ยต้องมีเคลียร์คดีสักตั้งโน่นก็ยีนี่ก็แย่ช่วยดูแลแค่มั่งอะไรมั่งสวงสวีทไม่ค่อยเขาช่วยรู้ไหมเนี่ยหายตัวนั่นคือประเด็นเล่นกันซะเหงาเวอร์ไม่ใช่จะโน่นจะนี่นั่นเตือนกันแล้วนะเออ
เจ้าของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นว่าจะสำคัญ
โสดหรือว่าไม่โสด
ไม่ต่างกัน อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก
อยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง ขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์ อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก อยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง ขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์ ว่าไง